ไล่ล่า ปอบร้าย เข้าดงเสือสมิง กำนันเสา ขี่มอเตอร์ไซคันเก่า เพื่อตรวจตราความสงบเรียบร้อยไปรอบๆหมู่บ้าน ในตอนเย็นที่ฝนทำท่าจะตก เมื่อกำนันเสาขี่รถผ่านบ้านลุงอ้น หนุ่มใหญ่วัย50ต้นๆ ที่อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัว ก็เห็นแกกำลังนั่งกงเหล้าขาวกับลุงยุทธเพื่อนสนิทของแก ลุงยุทธเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน และแกยังรับทำเสน่ห์ยาแฝด ไม่ว่าคนใกล้หรือไกลมาหา แกรับทำหมด ขอให้ได้เงิน เมื่อได้เงินมา ลุงยุทธก็จะเอามาซื้อเหล้ายาปลาปิ้ง แล้วมานั่งกินกับลุงอ้น ดูสองคนจะพูดคุยกันถูกคอ คงเพราะทั้งสองคนไม่มีลูกไม่มีเมีย ทั้งสองนั่งกินกันอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ตอนนี้ดูท่าทางลุงอ้นจะเมาได้ที่แล้ว ลุงอ้น ลุงอ้น เมาแล้วยัง กำนันเสาเอ่ยทักทายลุงอ้น ที่กำลังนั่งโอนไปเอนมาอยู่บนแคร่ เมื่อแกได้ยินเสียงทักทาย ก็หันมามองพร้อมส่งยิ้มอย่างเป็นมิตรมาให้กำนันเสา เออ ข้ายังไม่เมา เพิ่งนั่งกินเมื่อกี้เอง กำนันได้ยินก็นึกขำ เมาจนจะนั่งไม่อยู่ยังบอกไม่เมา เอาถ้ายังไม่เมา ก็ดีละ ข้าไปก่อนแล้วนะ ฝนกำลังจะตกและไม่อยากเปียกฝนน่ะ กำนันเสาเอ่ย แล้วบิดคันเร่งออกรถไป เมื่อกำนันเสาขับรถออกไปแล้ว สองสหายก็หันกลับมาพูดคุยกันต่อ ไอ้ยุทธ ไอ้ยุทธ ทำไมสัปเหร่อถึงต้องเผาศพวะ ไม่เผาก็ได้นี่ ถ้าไม่เผาก็เอาไปฝังไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ สัปเหร่อต้องเผาศพ ถ้าเผาคนเขาไม่เรียกสัปเหร่อ แต่เขาเรียกฆาตกร <laughs> ลุงอ้นหัวเราะชอบใจในชัยชนะ เออ มึงนี่กันเนาะ ลุงยุทธพูดพลางยิ้มในมุกของเพื่อน เวลาล่วงเลยจนดึกสงัด และฝนก็เริ่มซาเม็ดแล้ว ลุงยุทธจึงบอกให้ลุงอ้นขึ้นนอน แล้วแกก็เดินกลับบ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ใช้เวลาเดินไม่ถึง10 นาที หลังจากลุงยุทธกลับบ้านไปแล้ว ลุงอ้นก็เข้านอน ด้วยความเมา แกจึงหลับได้อย่างง่ายดาย ลุงอ้นหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แกต้องตกใจตื่น เพราะรู้สึกเจ็บแปลบที่ช่องท้อง เมื่อแกลืมตาขึ้น ลุงอ้นถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจ จากแสงตะเกียงที่แกจุดไว้ที่หัวนอน มันส่องสว่างทำให้แกเห็นร่างร่างหนึ่งกำลังนั่งยองๆอยู่ใกล้ๆแก ใบหน้านั้นมันก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ เพียงแต่มันมีดวงตาที่บอกถึงความหิวกระหาย มันแลบลิ้นอันยาวเลียไปตามริมฝีปากของมัน และตอนนี้มันกำลังใช้มือทั้งสองข้างที่มีเล็บอันแหลมคมของมัน เจาะเข้าไปในท้องของแก และออกแรงฉีกเนื้อส่วนท้องออกเสียงดังแควก ลุงอ้นรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แกอยากร้องให้ดัง แต่เสียงเจ้ากรรมมันไม่เล็ดลอดออกมา แกมองหน้าร่างนั้น แกรู้จักมันดี แต่ตอนนี้ลุงอ้นไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้ ไอ้ปอบร้าย มันกระชากไส้ลุงอ้นออกมา และกัดกินอย่างเอร็ดอร่อย ลุงอ้นสิ้นใจตายอย่างทรมาน รุ่งเช้า ข่าวการตายของลุงอ้นได้แพร่สะพัดออกไป ที่บ้านลุงอ้น ตอนนี้คราคล่ำไปด้วยผู้คน รวมถึงกำนันกับลุงยุทธ เมื่อลุงยุทธมาถึง แกถลาขึ้นเรือน เพื่อไปดูร่างของเพื่อนรัก แกขบกรามแน่น ไม่พูดไม่จา ตาแดงกล่ำด้วยความโกรธ ลุงยุทธ เมื่อคืนกลับบ้านตอนกี่โมงล่ะ แล้วเห็นอะไรหรือใครมาแถวนี้บ้างไหม กำนันถามลุงยุทธ ไม่เห็นหรอก มันดึกมากแล้ว ตอนที่ข้ากลับน่ะ ลุงยุทธตอบ ข้าไม่ปล่อยมันไว้แน่กำนัน ลุงยุทธพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นเครือ กำนันได้แต่มองหน้าลุงยุทธ หลังจากลุงอ้นเสียชีวิต ลุงยุทธไม่เคยออกจากบ้าน หรือออกไปทำเสน่ห์ยาแฝดให้ใครอีกเลย จนชาวบ้านบางคนคิดว่าลุงยุทธเป็นคนฆ่าลุงอ้น เหตุการณ์สงบได้เพียง5 วัน ก็เกิดเหตุร้ายขึ้นอีกจนได้ เมื่อควายที่บ้านตาเหิมถูกฆ่าฉีกท้องเอาเครื่องในไปกินจนหมด ตาเหิมวิ่งหน้าตาตื่นไปบอกกำนัน หลังจากนั้นไม่นาน กำนันและชาวบ้านจำนวนหนึ่ง รวมถึงลุงยุทธก็ไปที่บ้านตาเหิม เมื่อคืนข้าได้ยินเสียงหมาเห่า ข้าก็เลยออกมาดูแต่ไม่เห็นมีอะไร ข้าก็เลยกลับไปนอน แล้วข้าก็หลับไป พอรุ่งเช้าข้าลงมาดูควาย ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละจ้า โธ่เอ้ย ไอ้เหลืองควายคู่ทุกข์คู่ยากของข้า ตาเหิมพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ลุงยุทธเดินดูรอบๆคอกควายอย่างเงียบๆ โดยไม่พูดไม่จากับใคร สักครู่แกก็เดินจากไป ลุงยุทธเดินทางออกจากหมู่บ้านในตอนสาย มุ่งหน้าไปหาพรานบุญเพื่อนรัก เพื่อขอความช่วยเหลือ ดูเหมือนลุงยุทธจะสงสัยอะไรบางอย่าง ลุงยุทธพาพรานบุญกลับเข้าหมู่บ้านในตอนเย็น แล้วทั้งสองก็จัดเตรียมของสำหรับจะทำพิธีในคืนนี้ แล้วหนึ่งสัปเหร่อผู้เก่งกาจเรื่องคาถาอาคม กับหนึ่งพรานที่เก่งกล้าไม่แพ้กัน ก็จัดการอาหารมื้อค่ำอย่างเร่งรีบ แล้วหิ้วสัมภาระมุ่งหน้าสู่จุดหมาย เอ็งแน่ใจนะเว้ยไอ้ยุทธ ถ้าผิดพลาดและเสียเวลาเปล่าเลยนั่นเนี่ย พรานบุญเอ่ยขณะเดินตามกันมา เออ แน่ใจสิวะ ไม่ผิดแน่ จากรอยเท้าในคอกควายของตาเหิม กับดินที่ยังคงติดอยู่ที่ขาของมัน ลุงยุทธพูดขึ้นอย่างมั่นใจ แล้วไม่นาน ทั้งสองก็มาหยุดยืนอยู่ที่ชายป่า ใกล้ต้นไม้ใหญ่ไม่ไกลจากบ้านกำนันเสามากนัก สองสหายแอบซ่อนอยู่ในเงามืด ทั่วบริเวณค่อนข้างมืด เวลาล่วงเลยไปอย่างช้าๆ ตอนนี้เริ่มดึกสงัดแล้ว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวคล้อยต่ำไปทางทิศตะวันตก และทันใดนั้นมีเงาตะคุ่มตะคุ่ม ก้าวเดินลงมาจากบ้าน ไม่ผิดแล้ว กำนันเสานั่นเอง มันเดินลงมาพลางหันซ้ายหันขวา แล้วจ้ำพรวดออกจากบ้านไป ไป ไอ้ยุทธ ตามไปเร็ว พรานบุญกระซิบเสียงแผ่วเบา แล้วทั้งสองก็ก้าวเดินตามไปอย่างไม่ให้คลาดสายตา กำนันเสามาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้ข้างบ้านทิดจุก หมาของทิดจุก 2-3 ตัว วิ่งออกมาเห่ากำนันเสา เพียงครู่เดียวพวกมันก็พากันวิ่งหางจุกตูดเข้าบ้านไป กำนันเสาเดินปรี่ไปทางคอกควายและกระโดดเข้าไปในคอกทันที ควายสองตัวลุกพรวดแล้ววิ่งวนอยู่ในคอกอย่างตื่นตระหนก กำนันเสากางกรงเล็บอันยาวและแหลมคมหมายจ้วงแทงเข้าลำคอให้เลือดไหลทะลัก แต่ขณะเดียวกัน ทิดจุกรู้สึกตัวตื่นจากเสียงหมาเห่า และเสียงวิ่งอย่างตื่นกลัวของควาย แกลุกขึ้นมาพร้อมส่องไฟฉายกระบอกโตไปยังคอกควาย แสงไฟฉายที่สว่างจ้าส่องไปกระทบร่างกำนันเสาอย่างจัง แกยกแขนขึ้นเพื่อปิดบังใบหน้า แต่กระนั้นทุกคนก็จำได้อย่างแม่นยำ กำนันเสา ทิดจุกอุทานเสียงดัง กำนันเสากระโดดพรวดออกจากคอกควายหวังวิ่งหนีไป แต่พรานบุญกับลุงยุทธออกจากเงามืดมายืนขวางหน้าแกไว้ กำนันฆ่าลุงอ้นทำไม แกไปทำอะไรให้ ลุงยุทธเอ่ยถามเสียงต่ำ กูหิว กูเห็นมันเมาตั้งแต่เย็นแล้ว กูรอมันจนค่อนคืนกว่ามึงจะกลับบ้าน แต่คืนนี้พวกมึงทุกคนต้องตาย เพราะพวกมึงเห็นกูแล้ว กูไม่ปล่อยมึงแน่ ปอบกำนันพูดพร้อมกระโจนเข้าหาลุงยุทธอย่างรวดเร็ว ลุงยุทธหรือจะอยู่นิ่ง แกกระโดดหลบวูบ พร้อมก้มลงกำดินขึ้นมา แล้วว่าคาถาเพียงไม่กี่คำ ก็เป่าลมพรวดลงไปที่มือ แล้วกว้างดินในมือเข้าใส่หน้าไอ้ปอบร้าย มันถึงกับหมุนคว้าง พรานบุญเห็นไอ้ปอบกำลังเสียหลัก แกก็คว้าเอาเชือกเส้นโตออกจากย่าม พร้อมผูกเงื่อนเป็นบ่วงบาศ แล้วว่าคาถาสำทับลงไป แล้วเหวี่ยงออกไป มันเข้าไปคล้องลำตัวไอ้ปอบร้ายอย่างแม่นยำ ดูเหมือนไอ้ปอบร้ายจะสิ้นฤทธิ์ มันลงไปนอนดิ้นกับพื้น พร้อมเชือกที่มัดอยู่อย่างแน่นหนา สองสหายโล่งใจคิดว่าจับปอบร้ายได้แล้ว จึงหันไปพูดคุยกับทิดจุก มึงรู้จักกูน้อยไป กูฝึกวิชาอาคมมานานแรมปี โดยที่พวกมึงไม่รู้ ปอบกำนันคิด เพียงพริบตา เชือกที่พันธนาการไว้ก็ค่อยๆเคลื่อนออก ไอ้ปอบร้ายใช้จังหวะที่สองสหายเผลอ มันก็ลุกขึ้นวิ่งหนีออกไปในความมืด เฮ้ย ลุงยุทธ กำนันเสาหนีไปแล้ว ทิดจุกตะโกนขึ้น เมื่อเห็นกำนันกระโจนออกไป กำนันเข้าบ้านไม่ได้แล้ว มันจึงหนีกระเจิงเข้าป่าลึก พรานบุญกับลุงยุทธก็ไล่ตามอย่างไม่ลดละ เอาไงดีไอ้ยุทธ มันหนีเข้าป่าลึกไปแล้ว ตอนนี้ก็มืดค่ำ ไม่เหมาะกับการเดินป่ามันอันตรายมากนะ พรานบุญเอ่ยถามเพื่อนรัก แต่ถ้าปล่อยมันไป วันข้างหน้ามันต้องกลับมาฆ่าชาวบ้านอีกแน่นอน ลุงยุทธเอ่ยขึ้น งั้นเอางี้ เราเดินเข้าป่าไปอีกหน่อย แล้วหาต้นไม้ใหญ่ๆแล้วขึ้นไปพักบนต้นไม้ก่อน รอเช้า เดี๋ยวค่อยหาทางกันใหม่ พรานบุญเอ่ย พวกเขาเดินเข้าไปอีกไม่ถึง5 นาที ก็เจอต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านพอที่จะปีนขึ้นไปได้ง่ายๆ และสูงไปหน่อยก็จะเป็นคาคบที่ใหญ่พอเอนหลังได้สบาย และมันสูงพอที่จะมองเห็นพื้นที่โดยรอบได้อย่างชัดเจน พวกเขาจึงตกลงใช้ที่นี่เป็นที่พักชั่วคราว ตอนนี้ก็ค่อนรุ่งแล้ว เดี๋ยวพอฟ้าเปิด เราค่อยออกตามหากำนันเสาต่อละกัน พรานบุญเอ่ยขึ้น อากาศในป่าค่อนข้างเย็น และประกอบกับมีลมพัดมาแรงบ้างเบาบ้าง มันยิ่งทำให้เพิ่มความเย็น จนทำให้สองเกลอต้องนั่งกอดอก เพื่อลดความหนาว ทั้งสองนั่งหลับตาอยู่บนคาคบไม้กิ่งใหญ่ และแล้วหูของพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำไปบนใบไม้แห้ง เสียงดังกรอบแกรบ กรอบแกรบ สองสหายหันไปมองทางเสียงที่ได้ยิน พวกเขาก็เห็นผู้คนที่มีทั้งหญิงและชายราวๆ5-6 คนได้กำลังเดินผ่านต้นไม้ที่พวกเขานั่งอยู่ สองสหายนั่งนิ่ง แทบจะกลั้นลมหายใจ เพราะกลัวทำให้เกิดเสียงดัง ด้วยไม่รู้ว่าผู้คนที่เดินอยู่เบื้องล่างเป็นใคร และพวกเขามีเพียงมีดคนละเล่มเท่านั้น เพราะไม่คิดว่าต้องวิ่งตามปอบร้ายเข้าป่า ตอนนี้พวกเขาทำได้แค่อยู่แบบเงียบที่สุด ผู้คนเหล่านั้นกำลังเดินไกลออกไป จนเกือบจะพ้นสายตาของพวกเขาอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้น ปรากฏร่างร่างหนึ่งกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ ที่พอเห็นพวกเขาก็จำได้ทันทีว่ามันคือกำนันเสานั่นเอง สองสหายเพ่งมองแบบตาไม่กระพริบ ปอบกำนันเสากระโดดเข้าหาร่างที่เดินหลังสุด และดูตัวเล็กเหมือนเป็นผู้หญิง ร่างนั้นล้มตึงตามแรงกระชากของปอบกำนัน แล้วแกก็ขึ้นคล่อมร่างนั้น พร้อมกางกรงเล็บอันแหลมคม หมายเจาะทะลวงเข้าท้องของสาวเจ้า แต่ทันใดนั้น ร่างของปอบร้ายกลับมีอันต้องกระเด้งผึงออกมา เพราะร่างที่นอนอยู่กับพื้น มันขยายใหญ่ และลุกขึ้นพร้อมคลานสี่ขา พลางเงยหน้าส่งเสียงคำรามลั่น เสือ เสือสมิง พรานบุญพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ลุงยุทธถึงกับเบิกตากว้างอย่างตกใจ ถ้าร่างนั้นคือเสือสมิง แล้วที่เดินมาด้วยกันก็ต้องเป็นเสือสมิงด้วยนะสิ ใช่แล้ว มันจริงอย่างลุงยุทธคิด เมื่อร่างสมิงส่งเสียงคำรามออกมา พวกที่อยู่ข้างหน้าก็หันกลับมา แล้วร่างกายของพวกมันก็แปลเปลี่ยนเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่บ้างเล็กบ้าง พวกมันเดินเข้าหาร่างกำนัน ที่ตอนนี้ดูเหมือนความหิวโหยของแกจะเปลี่ยนเป็นความกลัวไปเสียแล้ว แกหันหลังเตรียมที่จะกระโดดหนี แต่ช้าไป เมื่อสมิงตัวหนึ่งกระโดดเข้ามาขวางหน้าแกไว้ ตอนนี้กำนันเสาอยู่ในวงล้อมสมิงร้าย โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เสือสมิงตัวที่โดนกำนันกระชาก มันใช้ขาหน้าตบพัวไปที่ร่างของกำนัน แกถึงกับกระเด็นหวือออกไป ในขณะที่ร่างแกลอยอยู่กลางอากาศ เจ้าสมิงอีกตัวก็อ้าปากกว้าง และกระโดดเข้างับร่างกำนัน พร้อมสะบัดไปมาอย่างแรง ตอนนี้สองเกลอได้กลิ่นคาวเลือดลอยมาเตะจมูก แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากเงียบอย่างเดียว เสียงร้องโหยหวนของปอบกำนันดังลั่นป่า และเพียงครู่เดียวเสียงของแกก็เงียบไป กำนันเสาตายสนิท ตอนนี้ร่างของแกถูกเหล่าสมิงรุมแย่งกันกัดกิน บางตัวเข้าดึงส่วนแขน บางตัวดึงส่วนขา บางตัวเข้ากัดกระชากเนื้อส่วนลำตัว เพียงพริบตาเดียว ร่างของกำนันเสาก็เข้าไปอยู่ในท้องเหล่าสมิงร้าย หลังจากนั้น พวกมันก็พากันเดินหายไปในความมืด พรานบุญกับลุงยุทธไม่สามารถหลับตาลงได้เลย พวกเขานั่งรอจนกระทั่งฟ้าเปิด แล้วพากันลงมาจากต้นไม้ แล้วเดินเข้าไปดูตรงจุดที่เหล่าสมิงรุมกัดกินกำนันเสา ก็พบว่ามีเพียงส่วนหัวที่มีดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัวของกำนันเท่านั้น กำนันเสาอาจจะชอบเล่นของโดยที่ไม่มีใครรู้ พอทำผิดกฎของก็เข้าตัว จนกลายเป็นปอบ พรานบุญพูดขึ้น สองคนจัดการขุดหลุมแบบง่ายๆฝังหัวกำนันเสาไว้ในป่า แล้วเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน ลุงยุทธกับพรานบุญไปที่บ้านกำนันเสา ก็พบเมียของแกที่กำลังนั่งรอกำนันเสาอยู่ ลุงยุทธจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เมียกำนันเสาฟัง หลังจากนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นอีก ชาวบ้านทั้งหมด ยกให้ลุงยุทธเป็นกำนันคนต่อไป และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก